ก็ดี
Happy
happy แต่พอมาเจอเราแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ถูกชะตา
อ๋
เราก็มีความรู้สึก
อืม
อ
ว่า เหมือนแบบเธอเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยู่ในตำแหน่งลูกน้องเราด้วยเราก็เลยใช้เอ่ออำนาจในทางที่ผิด
ค่ะ
อ่าอยากจะเอาชนะ
นั่นไง
<laughs> ก็คือจริงๆแล้วเราอยากเอาชนะค่ะแล้วเราก็เหมือนกับแค่จะทำอะไรก็ได้ให้เขาเห็นว่าเขาไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้โห
โอ้ย
อืมสุดท้ายก็ก็ไปลามไปเรื่อยๆจนถึงแบบมีทำให้ครอบครัวเขาแบบแตกแยกมีปัญหากัน
โหร้าย
อืม
ฮะ
ไปไหมอะคะคุณนิชา
เรียกว่าต้องต้องดูดีกว่าค่ะอันนี้คือเล่ารวมๆแต่อันนี้คือต้องต้องดูรายละเอียดจริงๆ
เออ
อ่
ค่ะ
ค่
า
ใช่
ะแซ่บสุดๆไปเลยอ่ะคนนี้ค่ะคุณแม่
ครับ
แม่บี
ก็จริงค่ะในเรื่องเล่นเป็นแม่แล้วมีลูกค่ะก็เป็น
เออ
ครับ
คู่รักที่แต่งงานกันมาสิบกว่าปีแล้วมีลูกแต่ว่าสามีเนี่ยบ้างานมาก
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีเวลาให้เราไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่เหมือนเดิมเหมือนที่เคยคบกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบเคว้งแล้วก็เหงา
อืม
อืม
อยากจะหาแบบอะไรทำก็เลยไปเล่นฟิตเนส
ฮะ
อืม
เข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า โอ้นี่ตรงกับผู้หญิงสมัยนี้เลยนะฮะ
จริงๆค่
อืมใช
จริงคน
เออ
ะ
ไหนไม่มีแฟนหรือทะเลาะกับแฟนก็เข้าฟิตเนสเลย
่
อ่
นะ
ใช
ใช
า
่
่แล้วเจออะไร
เจอเทรนเนอร์สุดหล่อ
เออ
แซ่บตรงนี้แหละยังไงต่อคะ
เนี่ยค่ะก็รับบทโดยเอกนะคะเอกเดอะ
ครับ
ค่ะ
สตาร์ค่ะก็
อ่า
นั่นแหละก็คุยไปคุยมาเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรก็คุยแล้วรู้สึกดีแต่ทำไปทำ
อ่า
อืม
มาก็ตายละ หวั่นไหวอะไรอย่าง
เริ่ม อ่
วันไหวเขาดู
เงี้ยอืม
า
แลด
เขาดูแลีดีเอาใจใส่รับฟังมีเหตุมีผลน่ารัก
ฮะ ครับ
เหมือนเหมือนมาเติมเต็มส่วนที่ขาดไปอย่างที่
อะไรประมาณนี้
อ่า
สามีให้เราไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วอย่างเงี้ยพี่บีขออนุญาตถามถึงชีวิตจริงถ้าเป็นเรื่องจริงไม่ไม่เราไม่พูดเรื่องความรักเราหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราเจอแบบเนี้ยใน
อืม อ่า
ค่ะ
ชีวิตจริงอ่ะ
อืม
พี่บีจะเลือกอะไร
โอ้โห
เออแบบสามีที่คบกันมารักนะแต่เขาไม่ดูแลเอาใจใส่เราเลยกับคนที่มาเจอใหม่เฮ้ยเอาใจใส่ดี
อ่า
ถูกต้องกับถูกใจอย่างเงี้ยเหรอ
จังเลยอ่ะ เออถูกต้องกับถูกใจ
เออ
จริงๆมันก็พูดยากเอาจริงๆนะเราบอกบอกตัวเองว่าจะไม่มีทางทำแบบบุษยาแน่นอน
อ่า
แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าถึงเวลาแล้วใจเราจะเป็นแบบไหนจะแข็งแรงไหมตัวเองก็ไม่รู้ใจตัวเองเหมือนกัน
อืม อ๋อ
แต่ถ้าถามว่าถ้าไปทำแบบบุษยาอย่างเงี้ยมันก็ผิดอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ต่อให้สามีจะไม่มีเวลาก็ตามการนอกใจก็เป็นเรื่องที่ผิดอยู่แล้ว
อืม
อ
นี่
ค่ะ
จืริงค่ะอันนี้เรื่องจริง
ม เออแล้วเมื่อกี้เนี้ยเราแจกแจงกันไปแล้วว่าแต่ละคนเป็นใครอะไรยังไงทีนี้ในเรื่องเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหรือว่าสัมพันธ์กันอะไรยังไงไหมฮะ
ค่ะ
เออเนี่ยเขา
อ่ะยังไงฮะ
เขา
แก๊งแม่บ้าน
อันนี้จะเป็นทีมเมียหลวง
แก๊งแม่
เมีย
อ๋อ
บ้าน
หลวงแล้วก็มีพี่แป้งอีกคนนึง
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นแก๊งเป็นแก๊งบรรดาเมียที่เป็นเพื่อนกัน
อ่
ครับ
แล้วเพราะว่าสามีเนี่ยทำงานที่เดียวกัน
า
ทำงานในออฟฟิศเดียวกัน
แล้วก็จะเป็นสมาคมแม่บ้านที่จะมานั่งกิน
อ๋อ
ใช่ใช่เขาจะเป็นแกงเขาจะเป็นแกง
กาแฟกินขนมแล้วก็นั่งเมากันเรื่องผู้ชายปรึกษากันเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
อ๋อ
เธอเธอสามีเธอเป็นยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่วันนี้มีปัญหาอะไรกันมาบ้าง
อ๋อ
วินโอเค
อะไรเงี้ย
อ๋
ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ
เออ
อ
อ
เป็นอย่างนั้น
มาปรับทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับทุกข์ใช่
ใช่ไหมอย่างของกวางเนี่ยเราดูจากตัวอย่างอะ
เออ
ค่ะ
ฉากที่มีนั่งนั่งเมากันอยู่แล้วทาลิปสติกแล้วลิปสติกหักอะอันนั้นคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ คือจะเป็นผู้หญิงที่เชื่อใน sense ตัวเองตลอดเวลา
อ่า
คือลิปสติกหักแก้วน้ำหก
ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่
มันมีชู้แน่ๆคือมันมีชู้แน่ๆคือ
ไม่แล้วทุกครั้งมันก็มีจริงๆไง
ใช่แล้วทุกครั้งมันก็มีจริงๆ
อ๋อ
คือในเรื่องก็จะตัดว่าวินต้องทำอะไรอยู่สักอย่างที่ผิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออจะเชื่อในเรดาร์ตัวเองมาก
อ่า
นี่ก็จะบอกว่าอย่าคิดมาก
เรดาร์กระดิก เ
อ๋
ใจเย็นๆคิดไปเองหรือ
ออใช
อ
่
เปล่าอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ย
ใช่
แต่สุดท้ายจริงจริง
จริงจริงทุกอย่างเพราะฉะนั้นผู้หญิงเชื่อใน sense ตัวเองไว้ทำมันจริงมากๆ จริงๆ
อินตรงนี้
แต่มันแต่มันมักจะถูกเสมอจริงๆนะเซนผู้
ให้รับบทนี้ไงเพราะว่าเหมือนตัวเองมาก
จริง
หญิงอ่ะเอ
เออ
อ
เออ
มันเป็น sense เนาะ
จริง เป็น sense มันมี sense
อ่าทีนี้คุณไม่มีแก๊งอะไรกับเขาใช่ไหมฮะ
อะไรนะไม่มีแกงเราเรามาเดี่ยวๆแต่เรามาแรงมาก
โอ้โหนี่
มาแรงจริงๆนะ
แรงสุดตั้งแต่เคยเล่นละครมาเลยไหมฮะ
เฮ้ยแรงที่สุดแล้วแรงแบบอ่านบทไปก็รู้สึกเริ่มเริ่มคือบทมันก็จะค่อยๆแจกทยอยใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็เริ่มรู้สึกว่า อืมเริ่มเกลียดตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องมีคนเกลียดเราเยอะแน่เลยซึ่งก็เป็นอย่าง
อ้าว
เออ
นั้นจริงๆเพราะว่าพอ teaser ออกมาก็ได้รับกระแสจากทางโซเชียลว่าแค่เห็น
ฮะ
teaser ก็เกลียดแล้วค่ะ
ยังไม่ทันดู
ก็เลยแบบ <laughs> โอ๊ยตายแล้วยังไม่ทันดูเราเล่นเลย ใช
เออ
เออซึ่งเอาจริงๆ
่
ครับ
มันแรงสุดๆเนี่ยมันดันไปขัดกับ character ในซีรีส์รักฝุ่นตลบพอดี คือสำหรับเรื่องนี้เรารับบทแตกต่างกันมากเลยอะ
เออซึ่งมัน โอ้โหคือแค่ look มันก็ต่างกันมากแล้วค่ะยังรักฝุ่นตลบ
อืม
<laughs> ซึ่งมันเป็นความบังเอิญที่สองเรื่องนี้มัน on air ใกล้กันคือ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้รักฝุ่นตลบก็ยังจะ on air อยู่
อ่า
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็กำลังจะเป็นเหมือนเอ่อพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยค่ะคนดูก็อาจจะสับสนคิดว่าอีนี่เป็นไบโพล่าแน่ๆนะคะ
ครับ อืม
<laughs> คือแบบกับ character งงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเราเชื่อว่าคนดูไม่สับสนเพราะเขาเล่นขาดเขาเล่นเขาเล่นแบบฉีกขาดมากเลยแต่ตัวเราเองอ่ะมีแอบแบบฉันโกะอยู่ดีๆเรื่องนั้นฉันจะต้องมาแรงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมีอย่างนี้บ้างไหม
อ่า
ไม่ค่ะเพราะว่าเออตอนนั้นตอนถ่ายมันคือมันถ่ายเสน่หาข้ามเส้นจบก่อน
อ่
ครับ
แล้วก็ค่อยมาถ่ายรักฝุ่นตลบซึ่งผู้กำกับเป็นคนเดียวกัน
า
อ๋อ
คนละโทนเลยค่ะงานออกมาคนละโทนเลย
อ่าฮะ
นะคะแม่บีค่ะ
อ่ะ ครับ
นะพี่
ค่ะ
แม่บีเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ดูสงครามนางงามซีซั่นสอง
อ่า
ปรับ character ก่อน
เออเป่า character
กลับมาแล้ว
ระดามาแล้วนะคะ
เอ อเป็นยังไงคะสำหรับกระแสตอบรับที่เราแบบมาคืนแรกเมื่อคืนนี้เลย
อืม
ดีมากเลยค่ะแต่ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงเป็นทีมเมียระดา เพราะว่าในเรื่องเราเป็นผู้หญิงไงคะแต่ว่าเรามีเมียเยอะมากมายเป็นทีมเมียระดา
อ่ะ ค่ะ โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหม
อืม
เพราะว่าดูลักษณะเป็นผู้นำไงดูมาถึงแบบแข็งขันฉันตัดสินใจนู่นนี่นั่นได้เลยใช่
ฮะ นี
ก็เป็น
่
ไหมคะ
คนเหมือนแบบ ฉลาดแกมโกงอะค่ะเก่งมากในเรื่องทันคนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในเรื่องก็คือพี่มอสก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่มอสเขาร้ายแล้วจะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ทำลายเวทีเรานี่ก็มาเป็นผู้ช่วยเขา
อื
จะมาทำลายเวทีนี้เหมือนกัน
ม
อ่า
ค่ะเพราะว่าก็เคยมีอดีตกันมากับพี่ลูกเกดใช่
ครับ
ใช่
ไหมคะ
ค่ะแต่เราต้องติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงคืนนี้ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มแบบฉุกคิดแล้วก็เริ่มทะเลาะกับพี่มอส
อ
อ๋
อ่า
ืมแต่เมื่อคืนนี้มาถึงปั๊บก็เอาออกไปคนนึงเลยอะ
อ ฮะ นี่ไง
เอานางงามออกไปแล้วอะพี่บีแบบมาถึงนี่คือทุกคนกลัวนะเดินมาปั๊บแบบโอ้คุณระดาจะทำอะไร
เออ ฮะ อ่ะรอติดตามได้นะฮะคาดว่าเข้มข้นกว่านี้แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้จากสงครามนะเรากลับมาที่เสน่หาข้ามเส้นนะฮะ
เสน่หาข้ามเส้นค่ะ
อยากจะรู้อ่าเราเห็นในละครไปแล้วทีนี้ชีวิตจริงล่ะมุมมองของผู้หญิงในชีวิตจริงๆอ่าอย่างอย่างขวัญข้าวอย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดคุณต้องไปเจอ แฟนคุณที่เป็นแบบวินจริงๆ
นี่
คุณจะทำแบบในละครไหมฮะ
ขอให้ใส่มาที่ผู้ชายคนนี้
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
เพราะว่ามีผู้ชายอยู่คนเดียวตรงนี้
ลุย
คือ
ซวยละเพราะ inner เขาแรงมากนะกับเรื่องเนี้ย
คือเออคือก็ก็คงอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
เพราะเราก็คงแบบ ไม่คงไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทำแบบในละครเลยเหรอ
นี่คือไม่รู้ไม่คือ
ยูอินอยู่นะเนี่ยรู้ตัวไหม
เดี๋ยวก่อนจะบอกเลยว่าตัวละครเป็นแบบนี้คือกวางเป็นแบบนี้จริงๆพี่วีน
คือวีนอ่ะหนูหนูวีนหนูแบบหนูคงไม่ได้แบบว่ายอมร้องไห้เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยคงวีนแบบแล้วถ้าเกิดว่าแบบไม่เลิกหรือตั้งใจจะไปเลยเลิกอะไรเงี้ยหนูคิดว่าให้ชีวิตจริงนะอาจจะเลิกได้ง่ายกว่าขวัญข้าวแต่ขวัญข้าวนี่รู้สึกว่าแบบหลายครั้งหลายหนนะก็ให้อภัยข้างนอกดู
อ๋อ อ่า ครับ อืม
ดูแข็งแรงดูเป็นผู้หญิงแบบมั่นใจแต่พอเจอกับตัวเองก็แบบยอมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อเออแล้วถ้าเป็นยิปซีกับพี่บีล่ะฮะถ้าเจอแบบเนี้ยชีวิตจริงเราจะจัดการยังไงฮะ
เจออะไรอ่ะหมายถึงแฟน
เคยบอกไปแล้ว
เจอ
แฟน
เนาะ
แบบแฟนแบบอย่างเงี้ย
นอกใจ
เออ
กะล่อนเจ้าชู้
เออ
เออทำไงดีทำไงดี
เคยบอกไปแล้วเอาหญ้ายัดให้กิน
ของพี่บีโหดมากบอกตบ
เอายาหยัดปาก
ตบหน้าหลายๆทีแล้วเอาหญ้าให้กิน
ตบหน้าอีกทีเชิญกินหญ้าค่ะอย่างนี้เลยกินหญ้าซะค่ะ
ทำไมถึงเป็นย่า น่ากลัว นี่เรานั่งอยู่ท่ามกลางอะไรไม่รู้เรารับไม่ได้อ่ะเราแบบ
อย่ามาต้องมีเหมือนกัน
อ่ะแล้วอ่ะแล้วถ้าเป็นคุณคุณทำไงอ่ะ
ไม่เราเราไม่ใช่สายแบบ action อะไรเลยคือถ้ารู้ว่าแบบ
อ่า
<laughs> นี่ดูสาย action ดูแบบมีแผนการว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยคือเราเราถ้าเรารู้หรือเราจับได้เราก็แค่ก็แค่เลิก
อ่าอ่า
เลิกแต่คือเลิกขาดนะแล้วก็แบบไม่ไม่ไม่เอาแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ไม่ตามไปเอาเรื่องอะไรนะฮะ
ไม่เอาเรื่องค่ะ
อ่ะแล้วมันไม่รักเหรอ มันก็ต้องรู้สึกแบบรักแค้นไม่มีเหรอถ้าเกิดถ้าเกิดเขานอกใจ
มันก็พี่แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะ
เออ
ใช่ไหมพี่บีพี่
โอ้
มันจะต้องแค้นใช่ไหมพี่
อ่าอ่าอ่า
เออ มันไม่แค้นหรอ
บี คือมันรัก
ดูสอง
รักรัก
เอาละฮะ
คน
คือแบบทำ
กันอยู่อะไร
สมาคมแม่บ้าน
คือทำเราเจ็บเขาต้องเจ็บด้วยอะไร
เออ
เอ
อย่างเงี้ย
อ๋
อ
ไม่แต่ถ้าทำอย่างนั้นมันจะเป็นการก่อเวรกรรมไม่
อ
เออ
จบไม่สิ้น
อ่ะให้คุณ
จริงๆ
ไม่แล้วแล้วพี่บียังตอบเหมือนเดิมไหมยังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่า
เดียเป็นคนตัดสิน เออ
ยืนยันเหมือนเดิมค่ะยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
เอาหญ้ายัดปาก
คุณคุณจะอยู่ทีมไหน
ถ้าเลือกทางนู้นก็เชิญกินหญ้า
แล้วถ้าเขาเป็นคนชอบแบบผักใบชอบไฟเบอร์ล่ะก็ไม่ work
ไม่ ค่ะ
ชอบไฟเบอร์
ก็ไม่เป็นไรก็ให้กินหญ้าไปก็ก็เฉยๆไป
เออ เออเออเออแสดงว่าควายก็ชอบไฟเบอร์สิ
เราก็เหยียบเหยียบหญ้าแล้วก็กินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาถามผม
ทำไมมองแล้วสะกิดไปทางนั้น
เออ
ไม่หมายถึงว่าการกินหญ้าไงเออ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเมื่อกี้คุณจะถามอะไรนะ
ไม่ถามว่าแล้วเป็นคุณล่ะคุณจะเลือกแบบไหนอยู่ทีมไหนดี
คือ ถ้าถามทันทีอ่ะเราก็คงอยากจะตามไปวีนมีแผนการแล้วก็เอาหญ้ายัดปากแต่ถ้าในชีวิตจริงอ่ะเคยโดนมาแล้วไงสุดท้ายก็ปล่อยไป
อืม
ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะร้ายขนาดไหนอ่ะเราก็โทษคนของเรานะ
ใช่อันนี้คือสิ่ง
ถูกอันนี้ถูก
เออ
ที่ถูกต้องที่สุดคือห้ามไปโวยวายกับผู้หญิงเลยเราต้องโทษคนของเรา
ใช่
ใช่
ก่อนค่ะใช่
ถ้าจะตีตีแฟนตัวเองค่ะ
ตบมือข้างเดียวไม่ดังถูกไหมคะ
ค่ะ
มานั่งด้วยดีกว่ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมออกไปตรงนี้แป๊บนึง
คุยแล้วมันจริงๆเลยเรื่องเนี้ย
มาแล้วเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่แบบเจออย่างในเรื่องอย่างเงี้ยนิชาอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อืม
ทำยังไงอ่ะ
อะไร หมายถึงถ้าถ้าเราเจอนิชาเหรอ
ก็แบบ ผู้ชายไม่ได้อยากจะยุ่งนะจริงๆผู้ชายไม่ได้อยากจะยุ่งพี่ตันไม่ได้อยากจะยุ่งแต่นิชาเข้า
อ่าแต่เจอนิชาเข้ามา
อ๋อ
มาแบบไม่ได้พยายามจะแย่งสุดฤทธิ์จะทำยังไง
โอ้โหแต่ในเรื่องในเรื่องนิชาก็ตัวแรงจริงนะคะเพราะว่า
อ่ะถ้าเป็นแป้งก็ทำยังไง
จริง
คืออย่างพี่กัปตันเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแฟนรักเมียมากแล้วหนักแน่นมากแต่คือนิชาก็ก็ก็ของแรงจริงอ่ะจนผู้ชายที่เหมือนกับมั่นคงกับเมียขนาดเนี้ยยังมีความหวั่นไหวอะไรอย่าง
ครับ อืม อ
อ
เงี้ยอื
ื
ื
ม
ม
มนิชานิชาคิดว่าผู้หญิงอย่างอย่างเราอะในชีวิตจริงมีไหม
เออ
หมายถึงแบบนิชามีอยู่จริงๆ
ใช่ใช่
ใช่
ไหมเหรอคะมี
มีค่ะ
มี
อุ้ย
เหมือนมีประสบการณ์
เหมือนมีประสบการณ์ยังไงไม่รู้
ใจเย็นก่อน
แต่รู้ว่ามี
ใจเย็นก่อนไม่มีปมอะไรใช่ไหม พี่อยากเห็นหนูเป็นตัวแทนแล้วไงเอา
พี่เห็นพี่เห็นจาก
ย่ายัดปากหนูไม่เอานะ กลัวเดี๋ยวย้ายฝั่งก่อน
เพื่อน ไม่แล้วมันก็จะมีผู้ชายที่ดูไม่ทันผู้หญิง
อ๋
อืม
ผู้ชายที่ไม่ทันจริงๆว่าผู้หญิงคนนี้แอ๊บแบ๊ว
อ
เบื่อมากเบื่อผู้หญิงแอบมาก
มาอ่อยเข้าใจปะมันจะ
จริง
นี่เราจะคุยเรื่องนี้ได้สองชั่วโมงเลยนะคะ
มีผู้ชายโง่ๆอย่างนี้จริงๆ
เราจะทำเป็นรายการทอล์กได้เลยถ้าเราคุยเรื่องนี้
โอ้เราควรตั้งรายการใหม่ขึ้นมา
จะบอกว่าพี่ตันเนี่ยคือรับบทนี้เลยค่ะเป็นผู้ชายโง่ๆคนหนึ่งที่ดูผู้หญิงไม่ออกว่าแอ๊บแบ๊
เออใช่
อ๋อดูมันยาไม่
วใส่
ขอกา
ใช
เป็น
รัน่ตีได้เลยว่า
ใช
ไม่ทัน
พี่ตาลออกไปเรื่องนี้จะโดนด่าเยอะมากแน่นอน่ว่า
่ ใช
โง่
ว่า
ทำไม
มาก
ดื้อม
ดูไม่อ
เลย
าก
อกไม่เห็นเราว่ามันตอแหลอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
โอ้โห
ชอบอ่ะ
อินนะ
ชอบ moment เนี้ยเวลาผู้หญิงทุกคนเขาร่วมมือกันแล้วก็แบบ
อยู่ด้วยกัน
แล้วก็ลุมคน
เออ
ไม่แล้วภาพตัดไปที่ออฟ
เดียว
พี่ออฟ
นั่งแบบ
พี่ออฟก็จะดูเงียบเป็นปกติมากกว่าปกติ
ผมผมกำลังศึกษาอยู่ ศึกษาอยู่ว่ามีอะไรยังไงบ้าง
เออ
เออแล้วอย่างนี้ละครเรื่องนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าโอ้โหสามคนนี่คือสามแบบเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูละครเรื่องนี้เราจะได้อะไรจากละครเรื่องนี้บ้าง
อืมเป็นความรักแต่ละอย่าง
อืม
ค่ะก็คือได้ได้แน่ๆในในข้อคิดของแต่ละคู่เพราะว่าปัญหาของแต่ละคู่เนี่ยจะ คนละเรื่องเลยแต่สุดท้ายแล้วมันจบด้วยกันนอกใจด้วยกันหมดไม่ว่าจะ
ครับ
อืม
เริ่มต้นปัญหาอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะคีบความสัมพันธ์หรือว่ารักษาความสัมพันธ์ของคู่ตัวเองให้อยู่นานๆเนี่ยเราต้องหมั่นเช็คความสัมพันธ์ของกันและกันอยู่เรื่อยๆไม่ใช่ว่าแค่รักกันแล้วมันจะอยู่รอดนะคะบางทีความรักมันไม่พอแต่มันต้องแบบมีการเอาใจใส่การดูแลการพูดคุยการซื่อสัตย์ต่อกันหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันสำคัญมาก
อ๋อ อืม อืม ครับ อื
ค่ะ
อื
ม
มจริงซื่อสัตย์สำคัญ
ครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะยิปซีบ้าง
ยิปซี่ว่ามันสะท้อนการเหมือนเอ่อนอกใจในหลายๆแบบ อย่างอันเนี้ยของเขามันก็จะเป็นเอ่อของพี่บีก็เหมือนกับ คือคนเรามันสามารถหาเหตุผลที่มันจะทำผิดได้อยู่แล้วอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างของพี่กัปตันเนี่ยอ่ะโอเคเขาไม่ได้ตั้งใจแต่เขาพลาด
อืม
แล้วพอพลาดแล้วมันก็ส่งผลไปเลย
อืม ครับ
อย่างคนเนี้ยเขาคิดว่าเขาเหงา เขาไม่ได้รับการ
อืม
take care ที่ดีพอ เขาก็เลยทำหรืออย่างคนเนี้ยอ่ะผู้ชายก็คือเป็นเจ้าชู้แหละ
อืม อืม
เออเจ้าชู้อยู่แล้ว แต่เนี่ยคิดว่าจะเปลี่ยนเขาได้
อ๋อ
คือทุกคนมันก็จะมี
อ๋อ มีเหตุผลมาอ้างอิง
ใช่ แต่คือสุดท้ายแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ผิดเหมือนที่พี่วีพูดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็นอกจากที่จะได้ความสนุกความแซ่บแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะให้เห็นผลของการกระทำว่าเมื่อไหร่ที่คุณข้ามไปสู่สิ่งที่คุณไม่ควรทำแล้วอ่ะ
อ่า
คุณจะได้ได้รับจุดจบยังไง
โอ้โห
อืม ก็รอดูจุดจบของนิชาละกันค่ะ
จริง
ไม่น่าจะจบดี
มีการทำหน้าสำนึกนิดๆนะ มีอะไรแน่ๆตอนจบนะคะ
เออ
มาฟังพี่บีบ้างเป็นไงบ้างสำหรับคนดู
พูดไปหมดแล้วเลยก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือความรักอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทำผิดอะไรแล้วก็แล้วแต่ถ้าเราแบบคิดว่าเรายังอยากจะอยู่ด้วยกันมันก็คือการ ผิดเราก็ต้องรู้จักให้อภัย
อืม
อืม
ถ้ายังรักกันอยู่ประมาณ
ค่ะ
ครับผม
นั้นนะคะก็อยากให้ดูละครเรื่องนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันมันมีความรักหลายรูปแบบบางทีเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมที่บ้านนะคะถ้าชมเรื่องนี้อาจจะแบบไม่รู้ว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่มาดูละครเราอาจจะรู้สึกว่าเออว่ะเราก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ลองดูว่าถ้าเกิดมันมีแล้วเนี่ยจะไปปรับใช้กับตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
อืมนะคะ
มันก็เป็นเรื่องสอนเกี่ยวกับความรัก
เออเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
คำว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวเดียคิดว่ามันใช้ได้จริงๆกับเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมสามารถเอาไปคิดลองไปปรับกับสถานการณ์ของชีวิตตัวเองกับคนรักนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเสน่หาข้ามเส้น